ไม่ร่วงดิน มันบ่ค่อยหลาย มันบ่ตก
อันมันยาวนะมันเหมือน ม่วง
ผมมีเลย
สุกบ่ละ
มันบ่หลาย มันเป็นบ่หลาย มันแรง บ่แรงมัน บ่ค่อยจับ มันบ่แรง ปล่อยมันสุกจักหน่อยไปกวนนะครับ
กวนมันสิออกรสชาติที่บ่เออเขาไม่ให้กินเขากินแซ่บ
มันได้เจียมันก็เลยว่าเรื่อง งานมันได้
หวาน
พอมันหล่นจากต้นไปเลย
อันนี้มันก็หวาน
มันมันลืมต้น
แต่มันยังก็เลยมัน
แซ่บพี่น้อง อร่อยไหม มันลืมต้นปัจจุบันเลย บอกม่วงแอปเปิ้ล
อืม
มันบอกนี่กำลังสุด เนื้อเดียวอิ่มไปบัด
เพิ่นไปซื้อพันธุ์มาแต่ไส
พอเราสนาย สะท้อนเป็นมาหวาน
เป็นหมากน่ะบ่ ได้บ่
วันนี้หน่อยไหมเนี่ย
อยู่ข้างๆกันน่ะนะ
ตอนสองคนนะ
อืม
เพราะมีเพื่อนไปกินน้ำก็รสจริงมั้ยนะ
มาถึงฝากบ่มีลูกว่ะ
มันมีมันมา เอาไปอะไรด้วย
ฝนมันตกฝนมันบ่ตก ต้องไปหรอก โอ้อิ่มคักพี่น้องกินบ่หมดดอกพ้องกินเอาเนี่ย
เออใส่ตัว
อื้อหือ
มือ ใส่เข้า
ใส่ดอก
ใส่ตัว
เอออิ่มหลายพี่น้อง
เออเย็นไป
กินน้ำหลายโพด เอากระปุกใส่กันไหม
แซ่บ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  อ๋อ เอาพี่น้องแบบว่าก็จ่ายดีไม่แง่ครับทุกคนนะครับเด้อคำเลยโอมวยว่าใจอะไรปัจจุบันขอตรวจสอบไปครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ร่ำรวยร่ำรวยครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้พี่น้องเด้อ